ครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาซ้ำหมายนะครับ เราใส่ไว้เมื่อวานนะครับเนาะ หนาวครับ มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ไหมครับ เมื่อวานผมเอากับวงเดือนมาใส่นะครับ ก่อนหน้านี้จะเป็นบ่วงนะครับ บ่วงไม่ยอมติดนะครับ ขาดไปตัวนึงครับ เอามาแก้มือครับ กับน้ำหอมนะครับ สูตรเด็ดนะครับ ขวดอาจจะไม่สวยนะครับ เพราะผ่านประสบการณ์เยอะนะครับ ขวดนะครับเนาะ เดี๋ยวแค่นี้นะครับ ไปลุ้นกันเลยครับ มีตัวเป็นโดนนะครับ นี่นะครับบ่วงนะครับ นี่ เห็นแล้วครับ เต็มๆครับ เต็มก้านคออยู่แล้วครับ มีตัวเป็นโดนนะครับ ฉลาดนักหรือ ใส่บ่วงไม่โดนบ่วงนะครับ กัดบ่วงมาเลยครับ ขอเก็บก่อนนะครับ มาครับ มาลุ้นหลังต่อไปนะครับ ลิ้นจะพันกันแล้วครับ หนาวครับ กลับทำงานแล้วครับ เรียบร้อยครับ โอ้โห นะครับ นี่ครับ ใหญ่เลยครับ โอ้ อย่างหมานครับเช้านี้ ขอเก็บก่อนนะครับ มาลุ้นหลังต่อไปเลยครับ ป่ามันรกนะครับ ผมว่าน่าจะมีหลายตัวนะครับ แต่ตอนนี้มันอาจจะยังไม่รวมนะครับ ยังมีน้ำอยู่นะครับตรงนี้ มาลุ้นกันนะครับ แต่ตรงที่มันขาดไปนะครับ เรียบร้อยครับ เต็มก้านคอแล้วครับ นี่ครับ โอ้ อย่างใหญ่อยู่กันนะครับ โอ้ หนูหรือแมว ว่าแล้วครับ สูตรนี้นะครับ มีก็เป็นตัวเป็นตายนะครับ นะครับ น้ำหอมนะครับ เฮ้ย นี่ครับ มีตัวเป็นตายแล้วครับ อย่างใหญ่เหมือนกันครับ เก็บก่อนนะครับ ครับ มาลุ้นหลังต่อไปนะครับ นี่กับวงเดือนอีกหลังนะครับ โอ้ รกหน่อยนะครับ จะมีตัวอีกไหมครับ ไม่โดนนะครับ หมดตัวแล้วมั้งครับ เก็บก่อนนะครับ หลังนี้ไม่โดนนะครับ ได้สามแต้มนะครับวันนี้ โอ้ หนักคึกๆเลย ครับ ครับสำหรับตอนนี้ก็ ผมก็เก็บบ่วงกับกับดักทั้งหมดแล้วนะครับ ใส่กับวงเดือนสี่หลังนะครับ ได้สามตัวนะครับ หมามากๆครับ ของแต้ดอยหลวงครับ บรรยากาศกลางทุ่งนานะครับ กับอากาศหนาวๆเย็นๆนะครับ นี่ครับดอยหลวงมองไม่เห็นเลยครับมืดตึ๊กครับ มีเมฆด้วยนะครับ ไม่แน่ฝนจะตกหรือเปล่านะครับเนาะ ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นผลงานที่บ้านครับ เดี๋ยวให้ดูอีกทีครับ นะครับวันนี้สามแต้มนะครับ หลังจากตามมา4 วันครับ ได้แมวมาหนึ่งตัวอีกครับ นี่ครับ โดนกับโมไปนะครับ กับน้ำหอมสูตรเด็ดนะครับ มีกี่ตัวตายเท่านั้นนะครับ นี่ครับเปลี่ยนสีชมพูนะครับ ตัวนี้ใหญ่มากครับ สมกับที่รอคอยนะครับ4 วันนะครับ หนูฉลาดเกินนะครับ กัดบ่วงทิ้งหมดครับไม่ยอมเข้าเลยครับ ครับวันนี้ก็สรุปผลงานแค่นี้ครับ เจอกัน EP ต่อไปนะครับ